มันยื้ออะเรารู้สึกว่ามัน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 ยื้อสิ่งนี้ออกไป ซึ่งการยื้อพวกนี้ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมอะไรนะครับเขายื้อกันไอ้ film formation ยื้อได้ แต่คุณจะยื้อเนี่ยคุณต้องหาอะไรที่เราสนุกสนานไปกับการระหว่างรอระหว่างการยื้อนี้ด้วย
แจ้งกันไว้ก่อนนะฮะการแสดงความคิดเห็นในไลฟ์นี้นะครับไม่ได้เป็นการกล่าวโทษดูถูกเหยียดหยามต่อคนที่ไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันนะครับรวมถึงผู้สร้างและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกระดับต่อซีรีส์แล้วก็หนังที่เราจะได้พูดคุยในไลฟ์นี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นนะครับที่มีผลจากประสบการณ์ชีวิตแล้วก็สถานะปัจจุบันย้ำนะครับไม่ใช่สัจธรรมที่ไม่สามารถถกเถียงและเห็นต่างได้
The Acolyte ดำเนินมาถึงตอนที่ หก แล้วนะครับ ซึ่งนี่เป็นตอนแรกที่ผมพูดเลยว่าไอ้เหี้ย ผมค่อนข้างเบื่อกับการเล่าเรื่องสไตล์นี้ คือมันคือสไตล์ที่เหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่ทั้งคนดูและตัวละครในเรื่องอยากจะรู้อยากจะเล่า ซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆใน episode สาม ซึ่งตั้งแต่ตอนที่สามเนี่ยมันก็ปูมาตลอดว่ามันมีความจริงอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ มันมีราโชมอนอีกด้านหนึ่งนะของความจริงเนี้ยที่โอชายังไม่รู้ หรือแม้กระทั่งเมย์ก็อาจจะไม่รู้ความจริงเลยด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่นะ แต่ว่าแทนที่มันจะใช้ตอนนี้เป็นเวลาเล่า มันกลับยืดเยื้อไปอีกหนึ่งตอน ซึ่งผมผมหงุดหงิด จริงๆ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆของของ Acolyte ก่อนหน้านี้คือการดำเนินเรื่องที่เร็ว ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองมันเร็วมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหตุการณ์เกิดขึ้นฆ่ากันสู้กันปุ๊บจับตัวได้ มันเร็วมาก แล้วพอตอนที่สามปุ๊บมันตอบเลยว่าไอสิ่งที่แบบว่าอดีตมันเกิดขึ้นที่นี่มันเกิดขึ้นสิ่งนี้มาใช้ตอนที่สามในการตอบ แม้ว่าจะไม่ได้ตอบทั้งหมด แต่มันตอบบางส่วนแล้วมันเหมือนกับว่าสิ่งหนึ่งที่คนอยากรู้สิ่งหนึ่งที่เราพูดกันอยู่อ่ะคุณได้รู้แล้วนะว่านี่คือความจริงด้านหนึ่งที่เราได้ดูแล้วหนังก็ move on ต่อไปสี่ตอนที่ห้าได้ ผมรักสิ่งนี้เสมอ ผมรู้สึกว่าเขาให้คำตอบในเวลาที่เรารู้สึกว่ามันพอดิบพอดี แต่นี่คือครั้งแรกที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามันยื้ออะเรารู้สึกว่ามัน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 ยื้อสิ่งนี้ออกไป ซึ่งการยื้อพวกนี้ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมอะไรนะครับเขายื้อกันไอ้ film formation ยื้อได้ แต่คุณจะยื้อเนี่ยคุณต้องหาอะไรที่เราสนุกสนานไปกับการระหว่างรอระหว่างการยื้อนี้ด้วย เราต้องรู้สึกบันเทิงกับสิ่งนี้ เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยข้อมูลนี้เราลืมนึกถึงมันไปเลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้น ตอนนี้เป็นเป็นตอนที่เราดูแล้วรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเล่า เมื่อไหร่จะเล่า เมื่อไหร่จะเล่า ผมรู้สึกว่าการเล่าสาม สามเส้นเรื่องแบบนี้มันเริ่มที่จะส่งผลอะไรบางอย่างกับกับซีรีส์นี้แล้ว เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นสามเส้นเรื่องที่ความเข้มข้นน่ะมันไม่เท่ากัน ผมไม่มีปัญหาเลย ถ้าเป็นเส้นเรื่องเกี่ยวกับไอ้เจ๊แซ่ผมเรียกเจ๊แซ่แล้วกัน เจ๊แซ่มาสืบสวนสอบสวนสิ่งที่เกิดขึ้น บางทีเจ๊แซ่ทั้งตอนเป็นเจ๊แซ่สืบสวนสอบสวนสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ ค่อยๆดูกันไปค่อยๆตีความเกิดอะไรขึ้นกันได้กันแน่ หรือ จะเป็นแค่พี่ซิดลอร์ดกับโอชาไปอยู่ด้วยกันนู่นนั่นนี่จะไปเห็นนู่นนั่นนี่จะไปแบบว่าไปฝึกวิชาเพราะทั้งสองคนมันก็เห็นอีกด้านหนึ่ง ของซิดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเราเห็นซิดแบบโหเป็นภาพของความชั่วร้ายความอำมหิตความเลวทรามแต่ในตอนนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยซิสมันคือความรักมันคือความรักมันคือความทุ่มเทมันคือความหมดหัวใจแน่นอนมันมีความโกรธมันมี passion ซิดคือ passion เออมันไม่ใช่คนที่แบบว่าพูดเฉยๆอารมณ์นิ่งเงียบเป็นนั่งสมาธิมีจิตใจแข็งแกร่งเราเป็นเราเป็นสาย passion เราให้เห็นเออเราเห็นมากเห็นเรื่องราวของซิดมากยิ่งขึ้นมุมมองที่ตีความซิดแตกต่างกันเราเห็นซิดในโหมดที่ ที่มีสติซิดที่มันมีโหมดที่มันมันไม่ใช่โหมดแบบวายร้ายที่เราเห็นเราเห็นเขาต้มข้าวแดกเนี้ยเราเห็นเขาอาบน้ำเนี้ยมีการโชว์กระเจียวเลี้ยว <laughs> กระเจียวเลี้ยวให้น้องโอชาดูด้วยเออมันขนาดนั้นก็เลยทีเดียวเรารู้สึกเอ้ยมันเป็น information ใหม่เป็น story ใหม่เป็นเรื่องราวใหม่มันน่าสนใจคือจะดำเนินด้วยด้วยแส้ทั้งตอนหรือจะเป็นน้องโอชากับพี่ชิดหลอดทั้งตอนก็ได้เพราะรู้สึกว่านี่คือ new information เป็นเรื่องราวใหม่เป็น story ใหม่เป็นสิ่งที่เราได้รับรู้ใหม่แต่เขาคงตั้งใจที่จะเล่าให้มันให้มันมีหลายๆมุมมองให้เห็นหลายๆเรื่องราวไปพร้อมๆกันซึ่งนั่นมาสู่ในเรื่องราวของโซและเมย์อันเนี้ยมันสามารถจบได้ในสองบรรทัดได้เลยแต่ด้วยความด้วยความที่ว่าเขาอยากจะเล่นสามเหตุการณ์ไปพร้อมๆกันมันเลยกลายว่าชุดเหตุการณ์เนี้ยเป็นชุดเหตุการณ์ที่มีปัญหามากที่สุดในตอนโดยเฉพาะสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันผิดพลาดมากๆเลยคือการเล่นโทน comedy ผมไม่มีปัญหากับโทน comedy นะครับโทน comedy เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่อยู่ในภาพยนตร์ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เนื้อหามันสนุกขึ้นในบางครั้งแต่มันต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาผมรู้สึกว่าถ้าอยู่ในตอนหนึ่ง สอง สี่ไม่มีปัญหาเลยโทน comedy อยู่ได้เพราะว่าเหตุการณ์มันยังไม่ได้ซีเรียสจริงจังแต่หลังจากที่ตอนที่ห้าเกิดขึ้นแล้วผมรู้สึกว่าโทนของเรื่องนี้มันควรจะ shift ไปทางที่มันเข้มข้นจริงจังมากขึ้นแล้วไอความตลกแบบ Star Wars ดั้งเดิม Original Trilogy หรือแบบความตลกแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วในภาวะแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่เกิดขึ้นมาได้อีกต่อไปในโอ้โหทุกๆเรื่องของ The Acolyte นะแต่จากสิ่งที่เพิ่งเกิดในตอนตอนที่แล้วตอนที่ห้าณเวลานี้มันไม่ควรจะกลับมาเป็น comedy ว่าเอ้ยมีไอตัวบิ๊บบิ๊บไปใส่ตรงนี้พ่นใส่เน่าใส่หน้าผมรู้สึกว่ามันผิดที่ผิดเวลามากๆแล้วตอนที่ปลอมตัวมาเป็นเมย์ผมก็คิดว่าเฮ้ยมันจะมี story อะไรมากกว่านี้ที่จะหลอกหลอกโซได้หรือทำอะไรสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับมันก็เหมือนกับว่าแค่เขียนตอนนี้ขึ้นมาเพื่อให้ว่ามีอะไรเล่าก่อนที่ว่าชุดเหตุการณ์ทั้งหมดมันจะถึงเวลาเดียวกันทุกคนวิ่งเข้าถึงเส้นชัยแล้วพูดเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นสำหรับผมนี่คือตอนที่ผมรู้สึกว่าซีรีส์นี้อาจจะต้องมีการยอมสูญเสียบางอย่างหรือต้องพยายามที่จะจับจังหวะตัวเองให้ได้อีกครั้งเพราะผมรู้สึกว่าผมเห็นข้อเสียของเรื่องราวนี้เล็กๆน้อยๆมาตลอดแต่รู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งที่เขาทำให้ดีคือการ set tone set เรื่องราวสร้างความแปลกใหม่อะไรต่างๆได้แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าโทนมีปัญหาแล้วแล้วกลายเป็นว่า information ที่สำคัญจริงๆสิ่งที่คนดูอยากรู้จริงๆคุณไม่ได้ให้ในเวลาที่ถูกต้องแต่คุณต้องมาดูอะไรพวกนี้มันก็เลยเอาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบื่อ มันเบื่อไม่ได้รู้สึกว่านี่คือสไตล์ที่ผมไม่ชอบมากที่สุดในซีรีส์สิ่งนี้มันมักไม่เกิดกับซีรีส์ที่เป็น limited series ที่มีแปดตอนสิบตอนกันเท่าไหร่นะเพราะว่าเวลาในการเล่ามันน้อยมากอยู่แล้วมันจะเกิดขึ้นกับซีรีส์ที่ยาวแบบยี่สิบสี่ตอนสิบหกตอนอะไรเงี้ยแต่พอมาเกิดกับซีรีส์แปดตอนแล้วเป็นไงผมรู้สึกว่า อดจะหงุดหงิดไม่ได้แม้ว่าจะมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมันจะเส้นเรื่องเจแซ่เส้นเรื่องของเอ่อพี่ซิดก็ตามแต่แต่พอรวมๆกันแล้วก็รู้สึกอดที่จะรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนจอภาพยนตร์ไม่ได้นะครับแต่คิดว่าตอนหน้าเนี่ยเราจะได้คำตอบแล้ว เออมันมันความ make sense ทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกำมือของตอนหน้าเลยนะถ้าสามารถหาจุดเล่าออกมาได้ดี สามารถเล่นของในเชิงของการเมืองมุมมองวิธีคิดของเจไดของซิดความแตกต่างเล่นเรื่องของอะไรบางอย่างที่เป็นความเป็นมนุษย์สูงๆได้ผมว่าซีรีส์นี้ไปต่อได้แต่ถ้ามาเป็นแบบเจไดไมทิกมาหลอกเนี่ยเป็นแบบอะไรที่มันไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องของเชิงอารมณ์หรือเชิง political ผมว่าซีรีส์นี้ไปต่อยากจริงๆเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากตอนหน้าถ้าเล่าเรื่องนี้ต้องเป็นตอนที่คมคายเป็นตอนที่มีเหตุมีผลอย่างชัดเจนมากๆผมใจเย็นรอจากตอนที่สามที่รู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลเลยมันมีหลายอย่างที่หายไปเพื่อมาดูตอนนี้ว่ามีเหตุผลหรือเปล่าแล้วอันเนี้ยคือแก่นของเรื่องจริงๆสำเร็จไม่สำเร็จเปรี้ยงไม่เปรี้ยงปังไม่ปังอยู่กับตอนนี้เท่านั้นเลยสำหรับ The Acolyte รอตอนหน้ากันครับว่าจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดใครเป็นคนทำอะไรพี่โซทำอะไรตรงนี้ทำอะไรหรือจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นเออว่ากันในตอนหน้านะครับสำหรับ The Acolyte ตอนที่เจ็ดเนาะเออตอนที่หกรู้สึกอืม filter filter ไปซะหน่อยนะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับกับสตรีมมิ่งอย่าง Mono Max นะครับที่จะมาแนะนำซีรีส์ Connection จุดเชื่อมตายนะฮะที่ stream ที่ Monomax เท่านั้นนะครับอัปเดตสองตอนใหม่ทุกวันพุธเวลา สิบโมงตรงโอ้นี่เป็นซีรีส์เกาหลีที่พูดได้เลยว่าผลงานอาชญากรรมสืบสวนสอบสวนนำโดยจียองนะฮะที่เป็นนักแสดงมากฝีมือนะครับได้รางวัลแดซังมาถึงสองรอบนะครับในบทบาทตำรวจดีแห่งหน่วยปราบปรามยาเสพติดที่อยู่ดี ที่อยู่ๆ ที่อยู่ๆนะครับถูกใครบางคนบังคับให้ใช้ยาเสพติดอีกทั้งต้องมาพัวพันกับคดีฆาตกรรมเพื่อนวัยเด็กที่มีเงินประกันถึง ห้าพัน ล้านวอนโดยจีซองต้องมาประชันฝีมือกับจอห์นมีโดนะครับที่พลิก character จากคุณหมอสุดน่ารักใน Hospital Playlist สู่บทนักข่าวสายลุยที่ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันไขคดีความ คดีความจริงที่เชื่อมโยงไปยังความดำมืดในองค์กรตำรวจครับผมนะฮะเท่านั้นยังไม่พอมี fact น่าสนใจกับซีรีส์นี้ให้ฟังกันด้วยนะครับซีรีส์นี้เรตติ้งเปิดตัว ห้าจุดเจ็ด นะฮะสูงที่สุดแห่งปีกับค่าย เอส บี เอส นะครับเรตติ้ง new high สูงถึง เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะยอดคนดูทะลุ หนึ่งล้านหกแสน คนนะครับเออ เป็นซีรีส์สอบสวนที่คาดเดาไม่ได้เลยฮะ แล้วก็ได้มือเขียนบทอย่างคุณอีฮยอนนะครับ แล้วก็เป็นการ tag team นักประพันธ์ดนตรีแห่งยุคนะฮะ คินจุงซอก และก็จองเซรินนะครับ นี่ความน่าสนใจของซีรีส์นี้ ใครสนใจสามารถสมัคร Monomax ไปดู Connection จุดเชื่อมตายนะครับ stream ที่ Monomax เท่านั้นนะ อัปเดตสองตอนใหม่ทุกวันพุธเวลา สิบโมงนะ แล้วก็ขอบคุณ Monomax มากๆนะครับ ที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับ จุ๊บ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 